การจัดชั้นเรียนให้เป็นแบบ High Functioning Classroom เปลี่ยนห้องเรียนเป็นสนามแห่งการเรียนรู้ ครูมีพื้นที่เล็กๆในหัวใจที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงการทำงานของครู มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่ม และได้สะท้อนความคิดออกมาในรูปตัวอักษรและรูปภาพ จากนั้นนำชิ้นงานของนักเรียน ติดแสดงที่มุมแสดงผลงาน เพื่อให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชิ้นงานของตนเองและชิ้นงานของเพื่อน มีการยกย่องชมเชย โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก และคอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด